ถ้าเดย์เป็นเรือนะฮะ
ค่ะ
มันมีเป้าหมายของมันมีเส้นทางที่มันเดินไปอยู่ ผมก็แค่เป็นกัปตันที่มาขับเรือ รับช่วงต่อในอีกผลัดหนึ่งเท่านั้นเอง ผมว่าปมหนึ่งของวัยรุ่นก็คือ เราอยากเป็นผู้ใหญ่ เราอยากได้รับการยอมรับ
ค่ะ
เราอยาก เท่อยากเก๋าอะผมรู้สึกว่าอย่างนั้นอ่ะเฮ้ยความสุขในชีวิตมันมันง่ายมันง่ายมากครับการแค่ขี่จักรยาน
อุ๊ย สวัสดีค่ะ แหมแอนอ่านนิตยสาร a day เพลินเลยค่ะ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักนิตยสารเล่มนี้ดี วันนี้เราก็เลยจะพาไปรู้จักกับบก คุณทรงกลดบางยี่ขันค่ะ แต่เขาไม่ได้เป็นแค่บกอย่างเดียวนะคะ เขายังเป็นนักกิจกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมตัวยง ไปรู้จักเขากันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นอยากให้พี่ก้องแนะนำตัวค่ะ ว่าเออตอนนี้ทำอะไรอะไรยังไง
ครับชื่อทรงกลด
ค่ะ
บางยี่ขันครับตอนนี้เป็นบรรณาธิการบริหารนิตยสาร a day เป็นมา สิบ ปีแล้วฮะแล้วก็ช่วงนี้ก็กำลังจะเปิดนิตยสารเล่มใหม่ ชื่อว่า Human Rights ครับเป็นนิตยสารที่ พูดถึงเรื่องของแรงบันดาลใจจากคนใช้จักรยาน เริ่มแรกก็จะเป็นเรื่องของ การปั่นจักรยานแม่บ้านรอบประเทศเนเธอร์แลนด์เพื่อเรียนรู้ความเป็นดัชว่าประเทศเขาเก่งเรื่องการจัดการน้ำได้ยังไงเดินเรือเก่งได้ยังไงเกษตรเก่งได้ยังไงจากการปั่นจักรยานไปดูรอบประเทศเขานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังง่วนกับการเตรียมงาน a day bike fest สองพันสิบสาม ช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบ พฤศจิกายนนี้ครับก็เป็นงานใหญ่ประจำปีของ a day ซึ่งใหญ่มากแล้วก็เป็นงานจักรยานที่ใหญ่สุดในเมืองไทยตอนนี้
ว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจทำให้หันมาสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมคะ
ตั้งแต่สมัยม.ต้นได้มั้งฮะม.ต้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่ตอนนั้นน่ะ ถ้าจำได้ก็จะเป็นช่วงที่แกรมมี่จะมีเพลงสิ่งแวดล้อมที่ในหน้า บี ทุกๆอัลบั้มครับจะมีคอนเสิร์ต Earth Day ที่ สนามกองทัพบกจะมีเพลงโลกสวยด้วยมือเราอะไรเงี้ยนะฮะ
ธรรมชาติสร้างคน
ขอบคุณใจดีๆ ทุกๆใจ
มีมือมาสองมือ
ที่ทำให้เกิดงานครั้งนี้ขึ้น
ให้มา
เพื่อให้พวกเราทุกคน
กับคนเราทุกทุกคน
ได้มาร่วมรับรู้เรื่องราว เกี่ยวกับการดูแล
เอาไว้คอยประคองป้องกัน
โลกของเรา
แล้วก็ยุคนั้นเป็นยุคที่ คนตื่นตัวเรื่องสิ่งแวดล้อมกันเยอะมาก ก็เลยอยากรู้ อยากรู้ก็เลยนั่งอ่านหนังสือพิมพ์นะครับ แล้วก็พอเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ คณะเศรษฐศาสตร์ แล้วก็เรียนเอกด้านสิ่งแวดล้อม
จริงๆแล้วไม่ได้เรียนอย่างเดียวด้วย เป็นนักกิจกรรมตัวยงเลย
ใช่ครับ มันทำให้เรารู้สึกเป็นผู้ใหญ่อะผมว่าปมหนึ่งของวัยรุ่นก็คือ เราอยากเป็นผู้ใหญ่ เราอยากได้รับการยอมรับ
ค่ะ
เราอยาก เท่อยากเก๋าอะผมรู้สึกว่าอย่างนั้นอะตั้งแต่เด็กมัธยมมาละ ทีนี้พอพอเริ่มจากการเราเป็นเป็นผู้ไปร่วมใช่ไหมฮะแล้วก็เปลี่ยนสถานะตัวเองแล้วค่อยขึ้นมาเป็นผู้ทำค่ายก็จะเป็นผู้ที่สื่อสารเรื่องนี้ไปสู่คนอื่นๆต่อ ตอนทำทริปเนี่ยก็มีสื่อมวลชนหลายๆหลายๆคนได้มาร่วม
ค่ะ
แล้วก็มีทริปหนึ่งเนี่ยพี่โหน่งวงศ์ทนงกับพี่ปิงปองธิติพัฒน์ได้ไปร่วมทริปด้วยนะครับแล้วเขาก็เคยอ่านคอลัมน์ผมในเสาสวัสดี แล้วก็พอ a day จะมีการเปลี่ยนบอกอคนใหม่ เขาก็เห็นเราแล้วคิดว่าเอ๊ะผมพอจะทำได้มั้งก็เลยเลือกเรามาเป็นบอกอต่อครับ
ค่ะ ก่อนหน้านั้นจะเป็นพี่โหน่งวงธนงหรือว่าจะเป็นพี่วชิราเนี่ยก็คือเรารู้สึกว่าอยู่ในวงการด้านสื่อสาร แต่พอมาเป็นทรงกลดบางยี่ขันเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ เข้ามาทางด้านสิ่งแวดล้อมนี่ไม่เคยอยู่ด้านสื่อเลยก็แอบสงสัยอยู่เหมือนกัน
ถ้าเดย์เป็นเรือนะฮะ
ค่ะ
มันมีเป้าหมายของมันมีเส้นทางที่มันเดินไปอยู่ ผมมาแค่เป็นกัปตันที่มาขับเรือ รับช่วงต่อในอีกผลัดหนึ่งเท่านั้นเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกัปตันแต่ละคนอาจจะมีรสนิยมความชอบที่ต่างกันออกไปฮะก็เป็นไปได้ แต่ว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อมาขับเรือลำนี้ผมก็ต้องขับตามกฎกติกาของเรือลำนี้นะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นผมก็ นำเสนอเรื่องเชิงศิลปวัฒนธรรมเป็นหลักก่อนในช่วงแรกๆ เพราะเราก็ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะดีหรือเปล่าถ้าจะมาเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมซะเยอะหรือปัญหาสังคมซะเยอะเกินไป
ค่ะ
จนวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าโอเคเรา เรา ปีกกล้าขาแข็งประมาณหนึ่งแล้วอะเรารู้แล้วว่ามัน มันสามารถเอาเรื่องหนักๆมาใส่ใน a day อย่างไรให้ไม่เคอะเขินได้ เพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องพวกนั้นใน a day ไงครับ
ใช่
แล้วเรารู้ว่าโอเควิธีการแบบนี้มันมันไม่แปลกแยก
ค่ะ
อย่างแรกต้องบอกก่อนว่า a day ครับเป็นหนังสือที่พูดถึงเรื่องดีๆเรื่องที่มันสร้างแรงบันดาลใจได้เรื่องที่มันมีพลังกับผู้คนนะฮะซึ่งเรื่องนั้นจะเป็นอะไรก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของศิลปินก็ได้เป็นเรื่องของนักเขียนก็ได้และเช่นเดียวกันเป็นเรื่องของนักสิ่งแวดล้อมก็ได้หรือเป็นเรื่องในเชิงสังคมก็ได้
อือฮึ ค่ะ
เราก็เลยลองพยายามจะ สอดแทรกไปดูครับถ้าผมจำไม่ผิดเล่มแรกที่ทำเรื่องเรื่องต้นไม้มั้งครับที่เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมจริงๆเล่มแรกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีเรื่องอื่นๆเช่นมันจะเป็นเรื่องมุสลิมนะครับซึ่งพูดเรื่อง ปัญหาสามจังหวัด
แต่พอตอนหลังเนี่ยเรายอมรับเลยค่ะว่ามีประเด็นทางสังคมเนี่ยเข้ามามากขึ้น
คือผมก็ไม่ได้คิดว่าตอนนี้ก็ทำเรื่องเพื่อสังคมอยู่ทำเรื่องแมสทำเรื่องอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามันคือวิธีคิดชุดเดียวกันก็คือว่าเราจะบอกอะไร
ค่ะ ค่ะ
คอนเทนต์นั้นมีประโยชน์หรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็ไอ้คอนเทนต์ชุดนั้นน่ะคนทั่วไปมองมันอย่างไรแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเหนือเหนือสุดหรืออื่นใดก็คือว่า
ค่ะ
เราจะต้องกำหนดก่อนว่าเล่มนี้อ่านจบแล้วอยากให้คนอ่านได้อะไรกับมันอย่างเช่นเรื่องอาหารที่ผ่านมาเนี่ยเรามีเป้าหมายที่ไม่ได้บอกว่า โหยอ่านจบแล้วคุณต้องไปกินอาหารออร์แกนิกนะคุณต้องปลูกผักกินเองนะ
อือฮึ
คุณต้องหยุดกินอาหารที่แบบไม่มีต่อสุขภาพนะ
ค่ะ
ไม่ได้คิดแบบนั้นเลยฮะ
อืม
ผมคิดแค่อ่านจบแล้วอ่ะคุณรู้จักอาหารที่คุณกินก็พอคุณรู้สิ่งที่คุณกินคืออะไรแต่คุณเลือกกินได้นะไม่ผิดคุณจะเลือกกินอาหาร
อืม อือฮึ
จี เอ็ม โอ อาหารที่มาจากการผลิตที่ไม่ดีคุณก็เลือกได้ ไม่ว่าแต่แค่ขอให้รู้ว่ามาจากอะไรเท่านั้นเองฮะ
ค่ะ ทีนี้ขอถามถึงเรื่องของกิจกรรมการปั่นจักรยานค่ะ พี่ก้องในฐานะที่เป็นคนที่ปั่นจักรยานด้วย เป็นยังไงมายังไงคะ แล้วทำไมเราถึงต้องมาปั่นจักรยานกันด้วย
ก็ a day เองทำเรื่องจักรยานนะฮะทำเรื่องจักรยานด้วยเหตุผลว่า
ค่ะ
เรารู้สึกว่ามันเป็น hot issue เมื่อ สองสาม ปีก่อน สองปีก่อนนะฮะแล้วก็เทรนด์ของโลกทั้งโลกก็เทมาทางนี้เหมือนกันหมดเราก็เลยลองทำดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะทำเรื่องจักรยานเนี่ยเรา ทำไปทำไม แล้วก็มีเป้าหมายว่าอ๋อทำไปให้คนเขารู้ว่าจักรยานมันดี
ค่ะ
ถ้าเขาหันมาปั่นจักรยานบ้างก็น่าจะดีก็ต้องเริ่มจากการว่าเอ๊ะ แล้วคนทำมันปั่นหรือเปล่าวะถ้าคนทำมันยังไม่ปั่นแล้วมันจะบอกคนอ่านให้เขาปั่นได้ยังไง ก็เลยอ่ะคนคนทำปั่นก่อน ทั้งนั้นก็ปั่นจักรยานไปเลยทั้งประเทศเลยดีไหมคำตอบก็คือว่ามันดีเพราะว่ามันคือการปั่นระยะทางที่ไกลที่สุดเท่าที่มือใหม่คนหนึ่งจะปั่นได้ฮะก็มาคำนวณเอาแผนที่มากางกันว่ารอบประเทศคร่าวๆคือแอบนั่งรถไฟโกงบ้างนู่นนี่บ้างเรื่องทัวร์บ้างเนี่ย มันต้องใช้ระยะเวลาสักเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ก็เริ่มมาซ้อมอ่ะคนที่ไม่เคยปั่นจักรยานมาก่อนถ้าเราต้องปั่นจักรยานให้ได้วันละร้อยกิโลต้องทำไงบ้างเราซ้อมอยู่สี่สิบห้าวัน ตั้งแต่วันซื้อจักรยานนะครับ ซื้อจักรยานมาแล้วก็ซ้อมแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ จักรยานซื้อมาซื้อผิดซื้อถูกนะหลายคนก็ไม่เคยรู้ก็ซื้อผิดซื้อรถรถเมืองไปปั่นก็ไม่ใช่บางคนซื้อรถทัวริงมาแต่เป็นทัวริงที่แบบเหมือนมือสองแล้วมันสภาพไม่ได้การเตรียมตัวที่วุ่นวายมากในสี่สิบห้าวันฮะสุดท้ายก็ออกไปจนได้แล้วก็
ค่ะ
ก็ ออกมาเป็นอเดเริ่มจักรยานนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ย้อนกลับนิดนึงเพิ่นว่า เราเป็นคนหนึ่งที่ ไม่กล้าปั่นจักรยานค่ะเพราะว่าปั่นจักรยานไม่เก่งแบบไม่ไหวเลยอะ
ครับ ครับ
เหมือนตอนแรกก็เหมือนกันหรือเปล่าคะที่บอกว่าต้องซ้อมคือมันก็ต้องซ้อมซ้อม
ใช่ฮะ ผมว่าคนจำนวนหนึ่งมีมีภาพมายาอยู่ว่ากรุงเทพอันตรายอะฮะ ถ้าเราปั่นจักรยานมาถนนจะถูกรถเมล์ไล่เฉี่ยวแท็กซี่ไล่บี้สิบล้อไล่ชนนะฮะคือถ้าเรามองดีๆบนบนถนนนะฮะตั้งใจมองหน่อยเราจะเห็นมีจักรยานปั่นอยู่ตลอดเวลา กลุ่มใหญ่สุดคือพวกแม่บ้านที่ปั่นยามที่ซื้อของตลอดเวลาเขาก็ปั่นกันได้เขาก็ไม่เคยถูกใครชนนะฮะก็ไม่เห็นเรียกร้องอะไรไม่เห็นเคยบ่นเรื่องฝาท่อที่มันไม่ดี
ใช่
ผมก็พบว่าแล้วก็ไม่ใช่แค่กรุงเทพด้วยทั้งประเทศไทย
อือฮึ
ตามเมืองใหญ่ๆก็ใช้คนปั่นจักรยานกันตลอดเวลา
แล้วในฐานะที่ปั่นจักรยานมานานเนี่ยมันมีข้อดียังไงกลับมาที่ตัวพี่ก้อง เอาง่ายๆเริ่มจากตรงนี้เลย
ผมว่าข้อดีที่สุดของการปั่นจักรยานนะครับคือทำเป็นเป็นทำให้เรา รู้ร้อนรู้หนาวฮะ คือทุกวันนี้ชีวิตคนเมืองมันอยู่ในห้องอยู่ในกล่องตลอดนะครับ อยู่ที่บ้านก็อยู่ในกล่องปรับอากาศชีวิตเย็นสบาย ทำงานก็อยู่ในกล่อง กลับบ้านนั่งรถกลับบ้านขับรถก็อยู่ในกล่อง เราไม่เคยรู้หรอกว่าข้างนอกมันยังไงฮะนอกมันร้อนนอกมันหนาวถนนที่ผ่านต้นไม้อะมันเย็นถนนที่มีต้นไม้มันร้อนคือที่ตรงนี้มันเหม็นเหม็นควันเหม็นขยะ เหม็นโรงงานเหม็นอะไรฮะแม่น้ำมันเน่าคลองมันเหม็น ชีวิตกล่องมันไม่ไม่สัมผัสสิ่งนั้นแล้วครับแล้วการที่เราได้เปิดก็คือเหมือนเราได้เจอผู้คนมากมายครับ
ค่ะ
จักรยานก็เป็นพาหนะวิเศษที่ที่ขี่ไปไหนคนก็ทักทายเราเพราะเขาก็รู้ว่าเราไม่ใช่โจรหรอก ถ้าเราจำกันได้เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะเราสนุกการปั่นจักรยานมากการได้ปั่นออกนอกบ้านได้ลมตีหน้าเหมือนมีอิสรภาพอะไรบางอย่างที่ไม่อยู่ในกรอบเขตนะ การปั่นจักรยานในเมืองเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็จะว่าเฮ้ยมันเราได้สิ่งพวกนั้นกลับมา
ค่ะ
เราได้ความสุขการปั่นกับเพื่อนเฮ้ยมันสนุกดีว่ะ และของการปั่นของการใช้แรงนะครับ
ค่ะ
ใช้แรงที่เหนื่อยมากๆเอนโดรฟินมันก็หลั่งว่าแบบเฮ้ยขึ้นเขาเหนื่อยแล้วแบบพอมันถึงเนี่ยมันก็มีความสุขอะฮะซึ่งมันก็ต่างจากการนั่งรถไปเยอะมาก ถ้าสังเกตดูคือว่าคนปั่นจักรยานจำนวนจำนวนมากนะฮะที่ปั่นเที่ยวกันนะปลายทางไม่มีอะไรเลยครับที่คนจักรยานขอแค่ได้วาระในการในการไปอะฮะคือขอให้ได้ขี่จักรยานก็มีความสุขแล้วมันก็เลยมันก็เลย ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยความสุขในชีวิตมันมันง่ายมันง่ายมากครับการแค่ขี่จักรยาน